การในพระเจ้าหรือน้องขวัญเขาบอกว่าอะไรนะพอมาเชื่อพระเจ้าแล้วพอไปอ่านหนังสือเข้าใจมากขึ้น ก็พี่จุ๋มก็พูดบ่อยๆไม่ต้องอะไรมากคริสเตียนพระเจ้าจะเจิมสติปัญญาเป็นพิเศษเลย คือเนื่องจากว่าจิตใจจะเป็นคนที่มองบวกก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ดีๆนี่ก็เป็นประสบการณ์ให้เขารู้พระคัมภีร์และให้เขามีประสบการณ์ทั้งสองอย่างควบคู่กัน แล้วก็จุดหนึ่งก็คือที่ขาดไม่ได้ในการสร้างสาวกก็คือความรัก พี่ยกตัวอย่างพี่นุ้ยพี่จุ๋มเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากเวลาคนที่เขาจะฟังเราหรือไม่ฟังเรานะ เขารู้ว่าเรารักเขา นี่คือส่วนของเรานะ เหมือนที่พี่จุ๋มเนี่ยสอนพี่นุ้ยได้ทั้งที่พี่จุ๋มเนี่ยชีวิตก็ไม่ได้ดีแต่เขาเห็นจุดบกพร่องเยอะ พี่พี่ก็แปลกมากนับถือจริงๆนับถือนุ้ยจริงๆเห็นจุดบกพร่องของพี่จุ๋มเลยแม้ตัวแม้ตัวตัวพี่เองเนี่ยเขาก็ฟังคำสอนนะแต่สิ่งหนึ่งที่นุ้ยยอมฟังทั้งๆที่พี่ก็ไม่ได้ดีพี่จุ๋มก็ไม่ได้ดีเพราะเขาเห็นว่า เรารักเขา นั้นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างสาวกเนี่ยการออกไปเลี้ยงดูเนี่ย เหมือนที่พี่บอกว่าพี่หิ้วของไปสิ่งเหล่านี้พี่ทำเพื่อเป็นการบอกว่าเออรักเขานะพี่ทำงานเป็นไงบ้างขายของดีไหม รักเขา เมื่อเขาเห็นว่าเรารักเขาเนี่ย สอนอะไรไปเนี่ยเขาก็จะฟัง นะครับดังนั้นต้องขับเคลื่อนด้วยความรัก ประการที่หนึ่งก็คือออกไปนะครับประการที่สองก็คือสร้างความเชื่อประการที่สามก็คือ ย้ายเขา เมื่อความเชื่อเกิดแล้วที่พูดไปเมื่อกี้ย้ายเข้าเข้ามาอยู่ในคริสตจักรทีนี้พอมาอยู่ในคริสตจักรจะมีการผูกพันอยู่สามทางสมมติว่าเอก ที่รักหรืออาจจะมีน้องกุ้งน้องขวัญมาเวลาที่เขามาคริสตจักรเนี่ยจะมีความผูกพันก็คือว่านำให้เขาในการสร้างสาวกนะพี่พูดถึงการประกาศและสร้างสาวกรวมๆกันมานี่ปูพื้นฐานแล้วก็เดี๋ยวมาลงรายละเอียดอีกทีนำให้เขาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าประการที่หนึ่ง สองสมมติว่าพี่ประกาศน้องขวัญอ่ะยกอย่างแค่คนเดียวน้องขวัญพี่นำน้องขวัญให้รู้จักพระเยซู อาจารย์เปาโลบอกว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าประกาศไม่ใช่ประกาศตัวของข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าประกาศองค์พระเยซูคริสต์ สิ่งที่ข้าพเจ้าประกาศไม่ใช่ประกาศตัวของข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าประกาศองค์พระเยซูคริสต์ ดังนั้นสำคัญมาก เวลาประกาศเนี่ยพระเจ้าใช้เราเราใช้คนเราไปประกาศเพื่อพระเจ้านั้นอยากเห็นว่าเรานั้นรักเขานั้นความสัมพันธ์นั้นหนึ่งก็คือเราประกาศเรื่องราวของพระเยซูนำให้เขารู้จักพระเยซู และในขณะเดียวกันนำให้เขากับเรานั้นพี่กับน้องขวัญเนี่ยคุยกันบ่อยๆนำให้พี่กับน้องขวัญเนี่ย หรือลูกแกะของเราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน หนึ่งนำน้องขวัญให้รู้จักพระเยซูสนิทกับพระเยซูสองนำน้องขวัญให้สนิทกับพี่นะเป็นพี่เลี้ยงสามคือนำน้องขวัญให้ผูกพันกับพี่น้องคนอื่นอาจจะเป็นน้องเอกหรือ เหมือนกัน น้องเอกนำบาสมานำบาสให้รู้จักพระเยซูคริสต์นำบาสให้ผูกพันกับเอกลุกซึ้งมาขึ้นแล้วก็นำบาสให้รู้จักกับพี่ มันจะมีอยู่สามอย่างเหมือนเชือกสามเกลียวในปัญญาจารย์บอกนะก็จะมีสามทางเราต้องนำให้สิ่งเหล่านี้ผูกพันซึ่งกันและกัน แล้วก็มันจะมีคำเขียนไว้ในหนังสือนะเขียนไว้ดีมากเขาบอกว่าความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกมากความเชื่อไม่สามารถยืนอยู่ได้คนเดียว ไม่มีคริสเตียนคนใดสามารถที่จะเชื่อพระเจ้าและอยู่ลำพังคนเดียว ความเชื่อนั้นต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอยู่เสมอ เราเคยเห็นบางคนแต่ว่าไม่ได้เป็นสูตรตายตัวนะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องมีเรากับพระเจ้าบางคนเนี่ยเวลานมัสการคนเป็นพันเนี่ยโหมันทำไมมันนมัสการแบบสุดใจ แต่ว่าพอนมัสการกับคนห้าคนแล้วมันแบบ เออแปลก ความเชื่อน้อยร้องเพลงสุดใจน้อย ก็เพราะว่าอีกคนหนึ่งอ่ะ มันมีอิทธิพลจริงไหม เวลาคนมาโบสถ์เยอะเรารู้สึกเออมันก็ชุ่มก็ชวย จริงไหมบ้านบอกว่าวันนี้คนเยอะจังเลยมันเออดีนะอะไรเงี้ย นั้นการที่คนมา เยอะๆหรือความเชื่อของอีกคนหนึ่งเป็นพยานดีมันก็จะหนุนเสริมสร้างกันอยู่ นั้นความเชื่อลำพังของความเชื่อเนี่ยไม่มีคริสเตียนคนใดอยู่คนเดียวแล้วนมัสการอยู่ที่บ้านแล้วความเชื่อจะเข้มแข็งไม่ผิด เราต้องการกันและกันทีนี้ในการย้ายเข้ามาในคริสตจักร เหตุผลพี่เข้าใจนะทำไมพระเจ้าถึงไม่อวยพรคริสตจักรเราให้โตเกินไปเพราะพี่รู้ว่าพี่ยังขาดอีกเยอะเลย หนึ่งก็คือพี่รู้สึกพี่ยังไม่ถ่อมใจพอพี่กาดมาบ้านไม่รู้เอกอยู่พี่กาดมาบ้านพี่กาดเป็นคนถ่อมมากพี่รู้สึกว่าพอพี่กาดมาบ้านแบบ โอ้ยพี่ยังไม่ค่อยถ่อมเท่าเขาเลย ดังนั้นการที่พี่ไม่ถ่อมเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่เออมันยังไม่โตคริสตจักรยังไม่โตพี่พี่ยังไม่พระเจ้าเคยแหย่พี่ลองดูแล้ว ให้ของประทานเท่านี้พี่รู้สึกพี่มันพี่แกว่งแกว่งนิดนึงยังไม่ค่อยแบบถ่อมลงมากพอ ดังนั้น สิ่งที่สำคัญในการสร้างคริสตจักรคือต้องมี เขาเรียกของประทานการเป็นอัครทูตคือการวางรากฐาน เอ่อพี่ไม่ขออ้างชื่อคริสตจักรมีคริสตจักรบางคริสตจักรนะครับผู้นำเอ่อเขา พยายามจัดงานแล้วก็พยายามจัดงานค่อนข้างโชว์พาวโชว์พาว festival อะไรก็แล้วแต่โอ้โหอยากเทศนา โชว์พาว หรือผู้นำคนที่สองนี่ผู้นำคนแรกนะนำคริสตจักรโดยแบบโชว์รูปโชว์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  ผู้นำคนที่สองก็คือว่าพอโบสถ์โตแล้ว พยายามเอาเงินในโบสถ์เนี่ยมามา support ตัวเอง ส่งลูกเรียนหนังสือหรืออะไรแล้วแต่ ประการที่สาม ผู้นำคนนี้นำให้โบสถ์เฮ้ยประกาศประกาศประกาศเอาคนมา เขาเน้นออกไปเน้นออกไปแล้วก็ออกไปจริงๆแล้วคนก็มามากจริงๆ แต่พังคลืนลงมา คลืนลงมา นำคนเข้ามาคนเข้ามาเยอะจริงเป็นคริสตจักรที่เกิดผลมากแต่อยู่ๆเมื่อมันมากล้นแล้วมันมันพังคลืนลงมาเนื่องจากคนมาสะดุดกัน พี่พูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไร สิ่งที่ต้องมีในการที่เราเปิดคริสตจักรหลายคนคิดว่า เขาคิดว่าหมายถึงว่าคนคนนั้นอาจจะไม่รู้ตัวแต่เป็นสิ่งที่อยู่ภายในใจส่วนลึกของเขาฉันมีความรู้ความสามารถฉันรู้พระคัมภีร์เยอะ ฉันจะออกเปิดคริสตจักร หรือบางคนคิดว่าคิดว่าหมายถึงว่าคนคนนั้นอาจจะไม่รู้ตัวนะแต่มันอยู่ในลึกๆฉันมีเงินสร้างโบสถ์ใหญ่ๆได้ จึงออกไปเปิดโบสถ์หรือบางคน คิดว่าโหฉันมีลูกแกะเยอะไปเราออกไปแยกไปเปิดโบสถ์ เป็นความเข้าใจผิดอย่างมากเรื่องราวของการตั้งคริสตจักรไม่ใช่เรื่องง่ายๆสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องมีในการเปิดคริสตจักรก็คือมีการทรงเรียก ถ้าพระเจ้าเรียกมันจะต้องสำเร็จเสมอ ในปัญญาจารย์บอกว่าปัญญาจารย์บทที่เก้าข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าคนว่องไวไม่ชนะเสมอไป พี่ประยุกต์พระคัมภีร์ตอนนี้ต่อให้คุณเรียนจบด็อกเตอร์มาถ้าพระเจ้าไม่เมตตาให้คริสตจักรเกิดมันก็จะไม่เกิด อย่าคิดว่าว่องไวอย่าคิดว่ามีเงินอย่าคิดว่ารู้พระคัมภีร์เยอะอย่าคิดว่ามีพวกเยอะแล้วจะเปิดคริสตจักรได้ไม่ พระคุณของพระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้คนเกิดหรือคนดับในคริสตจักรแห่งนั้น นะครับดังนั้นอย่างแรกที่ต้องมีในการเปิดคริสตจักรก็คือเรื่องของ การทรงเรียกนะครับเดี๋ยวจะไกลเกินไปเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของช่างผู้ชำนาญในการเปิดคริสตจักร แย่มาตรงนี้นิดนึง มีคริสตจักรที่ ผู้นำนั้นรันคริสตจักรไปแบบเน้นการโชว์พาวโชว์พาวกับผู้นำที่เอ่ออยู่ๆแล้วมุมมิบในโบสถ์ นี่คือเหตุผลที่พระเจ้ายังมายกพี่พี่พระเจ้าดูความสัตย์ซื่อดูเรื่องเงินดูเรื่องความถ่อมใจดูเรื่องอะไรหลายอย่าง พระเจ้าอยากให้เรานั้นมีรากฐานที่มั่นคงที่พระคุณของพระเจ้า พระเจ้าอยากให้เรานั้นมีรากฐานที่มั่นคงที่พระคุณของพระเจ้าพระเจ้าเอาคนใส่เข้ามาในคริสตจักรบางวันบางวันเยอะบางวันน้อยทำให้พี่นั้นเริ่มต้นที่พระคุณ สมมติว่าถ้าพระเจ้าไม่เอาคนออกเนี่ย ฟังให้ดีนะถ้าพระเจ้าไม่เอาคนออกหมายถึงว่าในกลุ่มเราเนี่ย รู้ไหมพี่จะมีความคิดว่าไง เนี่ยฉันเปิดคริสตจักรได้เพราะฉันรู้พระคัมภีร์เยอะ ฉันเข้าใจเนี่ยเรื่องพายุโอ้ฉันเข้าใจฉันมีความรู้ฉันเปิดคริสตจักรเพราะฉันรู้ พระเจ้าตีพี่ลง แล้วเอาคนออกพระเจ้าสอนว่าทุกอย่างอยู่ที่พระคุณพระเจ้า ไม่ได้หมายว่าคุณมีเครื่องดนตรีสวยหรูแล้วโบสถ์มันจะเกิดพระเจ้าตีลงตีลงต้องเริ่มต้นที่พระคุณของพระเจ้า เริ่มต้นที่พระคุณแล้วก็เริ่มต้นที่การสัตย์ซื่อ เรื่องเงินเรื่องอะไรพี่จุ๋มเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีมากต้องเริ่มต้นที่สัตย์ซื่อเหมือนที่จากแรกที่เขาเย่อหยิ่งพี่เข้าใจเขานะเขาไม่เคยล้มลงเมื่อคนไม่เคยล้มลงก็จะไม่ ไม่รู้ว่าตัวเองอ่อนแอเพียงใดพี่เคยผิดพลาดมาก่อนพี่จึงเริ่มต้นที่ความผิดพลาดด้วยความเชื่อและด้วยความล้มเหลวทำให้รู้ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปโดยพระคุณคิดจากทุกวันเนี่ยล่อแร่ล่อแร่ท้ายสุดก็อยู่ที่พระคุณดังนั้นในการประกาศเลี้ยงดูทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่พระคุณ แล้วก็อีกอย่างนึงคือรากฐานความเข้าใจในพระคัมภีร์พี่รู้สึกว่าพี่อยากจะ หยุดงานพี่เหมือนบ่นหรือหรือพึ่งมือพำอะไรเกี่ยวกับพี่เล่าวิจุฟังบ่อยพี่อยากไม่อยากทำงานแล้วอ่ะอยากจะมาอ่านพระคัมภีร์อยากจะทำเพลงอยากจะรับใช้พระเจ้าพี่รู้สึกว่าอยากจะต้องจะต้องเรียนอะไรเยอะมาก เหมือนตัวอย่างเนี้ยพอจะเข้าใจไหมซึ่งซึ่งพี่ยังไม่เคยเจอคำสอนแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เข้าใจก่อนถ้าพระเจ้าไม่เข้าใจไม่ให้พี่เข้าใจนะส่วนพี่ประกาศอ่ะประกาศประกาศนำคนมา นำคนมาแล้วแต่ละคนมันสมบูรณ์ไหม ถามว่ามันจะพังคลืนลงมาไหม พังคลืนเหมือนในกลุ่มเราไม่อ่างยือก็มีบางคนขนาดมีคนอยู่กี่คนห้าคน ยังแบบโอ้โห ฝนพูดมากคนนี้เป็นอย่างนี้ ถ้าพี่คว้าคนมายี่สิบคนเป็นยังไงตายตีกันตาย นั้นพระเจ้าจึงให้ความเข้าใจพี่ที่ฐานที่พระคุณแล้วก็ฐานเรื่องของการสร้างคริสตจักรพระคัมภีร์บอกแบบนี้ ฮีบรูบทที่สามข้อสี่ถึงหกเพราะบ้านทุกหลังต้องมีคนสร้างแต่ผู้ที่สร้างสิ่งทั้งปวงคือพระเจ้า พระเจ้าพูดถึงการสร้างคริสตจักรนั้นเปรียบเหมือนกับการสร้างบ้าน ในหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบถึงสิบเอ็ดบอกว่าข้าพเจ้าได้วางรากฐานแล้วเหมือนอย่างช่างผู้ชำนาญ เขาช่างผู้ชำนาญหมายว่าคนที่เป็นสบคนที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยต้องชำนาญ ต้องรู้รากฐานของคริสตจักรต้องเข้าใจลึกๆเหมือนคนที่แบบว่าประกาศเนี่ยใช้เหยื่อล่อ มันดูเหมือนดีแต่จะทำเป็นว่าแบบ ดึงคนมาโบสถ์โดยที่ไม่รักคนคนนั้นถ้าไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ก็จะนำให้คริสตจักรนั้นบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไป หรือบางคนอาจจะเน้นการสอนการสอนอย่างเดียวพาคนไปรับใช้ตาย พี่จึงถูกพระเจ้าเคาะลง ผ่านความเจ็บป่วยผ่านอะไรหลายอย่างทำให้พี่รู้ว่าบางครั้งมันต้องหยุดพักเหมือนกันพี่ก็พาน้องๆไปพักบ้างพาลุยลุยน้ำลุยไฟบ้างพาไปพักผ่อนบ้างต้องมีถ้าพอจะเข้าใจไหมถ้าไม่งั้นนี่พาไปตายก่อนวัยอันควรได้ผู้นำเนี่ยต้องเข้าใจไม่งั้นพาคนไปตายได้เหมือนเกาหลีอ่ะ พาคนไปกินยาพิษอะไรสักอย่าง พี่หนุนใจให้น้องปุย อดอาหารในฐานน้องปุยก็อด ประโยคที่น้องปุยพูดพี่ชอบมากนะบอกว่าถ้าไม่เจอพระเจ้าตายซะดีกว่า ก็พูดเลยเถิดไปไกลแล้วพูดถึงช่างผู้ชำนาญ บ้านศิลาในกิจการบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดบอกว่าพระองค์ทรงเป็นศิลาที่พวกท่านผู้เป็นช่างละทิ้งซึ่งกลายเป็นศิลามุมเอกคำว่าศิลามุมเอกหมายถึงพระเยซูคริสต์ เดี๋ยวไม่อยากพูดศาสนศาสตร์พูดภาษาบ้านๆเข้าใจง่าย เวลาเราสร้างบ้านเนี่ยมองไปอิฐมันต่อๆกันใช่ไหม ต่อใช่ไหมอิฐมันต่อกันสร้างบ้านอิฐมันต่อกันแล้วในอิฐนั้นสังเกตให้ดีนะในบ้านเนี่ย มันจะมีอิฐที่วางต่อกันแล้วก็มันจะมีปูนกาวหรืออะไรสักอย่างต้องวางอยู่ๆอิฐวางต่อกันอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้มันก็จะพังคืนลงมามันต้องมีแบบกาวอะไรไปไป ไปเชื่อมปูนอะไรไปเชื่อมทีนี้การวางอิฐต่อกันเนี่ยถ้าอิฐมันวางเอียงอิฐมันก้อนแรกมันวางตรงเหมือนนั้นและก้อนที่สองมันเอียงเอียงไปก้อนที่สามเอียงไป พังไหม พังนะบ้านนั้นพังนะมันวางอิฐไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแมทกันเท่าไหร่ ดังนั้น พระเยซูเป็นศิลามุมเอก พี่ชีวิตของพี่วางบนศิลาของพระเยซูพี่เอาชีวิตของพี่เนี่ยขนาบ คิดเหมือนพระเยซูทำเหมือนพระเยซูมีมองเหมือนกับพระเยซูวางบนฐานของพระเยซูพระเยซูเป็นฐานของบ้านอิศิลามุมเอก น้องเอกเอามาต่อกับพี่น้องเอกต้องมีความคิดเหมือนเหมือนกันเออเข้าใจเรื่องความถ่อมใจเข้าใจเรื่องการทำดนตรีมีความคิดที่เหมือนกัน น้องเอกมีความคิดเหมือนกับพี่ก็เหมือนน้องเอกกับพี่เป็นอิฐคนละก้อนที่วาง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 ต่อกันพอจะเข้าใจไหมแต่ถ้าน้องเอกคิดผิดไปเนี่ยมันจะเหลื่อมละ แล้วบ้านมาอีกบ้านมาเอกประกาศบ้านมาบ้านก็เป็นอิฐก้อนหนึ่งแล้วบ้านคิดไม่เหมือนเหมือนเอกอีก อาจจะเหมือนกับพี่แต่มันก็จะเหลื่อมๆกันอยู่มันจะเป็นยังไงครับ พังลงมา ดังนั้นพี่พูดหลักการตรงนี้ช่างผู้ชำนาญหมายความว่าอย่างไร เราต้องนำคนใหม่เข้ามา ในขณะเดียวกันเราต้องดูคนเก่าด้วย พี่เห็นคริสตจักรพังคลืนลงมาเพราะว่าไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้ นำคนใหม่เข้ามาคนใหม่เข้ามาระบาปก็เต็มโบสถ์แตก โบสถ์แตกเลย เพราะว่าไม่ได้ดูว่าอิฐที่มันมีอยู่เดิมนั้นสมมติว่าเรามีคนอยู่ห้าคนก็คืออิฐมีอยู่เดิมเนี่ยมันสามารถที่จะรองรับน้ำหนักอิฐก้อนใหม่ได้หรือไม่วางแล้วมันมันมันแกบกันหรือไม่ สิ่งที่ผู้นำคริสตจักรต้องทำคือต้อง พี่ก็ต้องคอยเหมือนคนที่มีปัญหาในโบสถ์ของเราพี่จะคอยหนุนใจเออนะแบบนี้นะเข้าใจเขานะ สิ่งที่พี่กำลังทำหมายว่าพี่กำลังสมมติว่าในโบสถ์เราพี่ไม่อ้างชื่อดีกว่ากอไก่ขอไข่เนี่ยไม่พอใจกันพี่เออกอไก่นะเป็นอย่างนี้นะขอไข่เป็นอย่างนี้นั่นหมายว่าพี่กำลังวางอิฐกอไก่ขอไข่เนี่ยเข้าด้วยกันโดยพี่เป็นตัวเชื่อมฟางพยายามให้มันให้มันแมทกันเพื่อจะได้สร้างขึ้นมาฐานมันสูงขึ้น นั้นสิ่งที่ผู้นำต้องทำในคริสตจักรไม่ใช่แค่ออกไปประกาศเท่านั้นแต่ต้องดูคนเก่าๆด้วย ไม่ใช่ไปประกาศประกาศไม่โทรหาเอกเลย ไม่ใช่พี่ยังติดต่อเอกเหมือนเดิม ประเด็นที่ที่ต้องการสรุปคือว่าเราต้องดูแลคนเก่าด้วยในขณะเดียวกันก็ประกาศคน ใหม่ด้วยประการที่สองคือ คนที่เป็นผู้นำนั้นต้องสอดส่องดูแลความสัมพันธ์ จะมีพระคัมภีร์ในฟิลิปปีอาจารย์เปาโลเป็นแบบอย่างที่ดีมากฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสองอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าวิงวอนนางยูโอเดียและนางสินทิเคให้ปรองดองกันในองค์พระผู้เป็นเจ้าพี่จุ๋มเป็นเป็นเป็นตัวอย่างที่พระคัมภีร์นี้ดีมากๆตอนนี้พี่จุ๋มจะเป็นคนเกลี่ยเออนะงี้นะงี้นะ ความหมายคือว่าพี่จุ๋มกำลังทำอะไรครับเอาอิฐสองก้อน นายกรเนี่ยขอพยายามมันต่อให้มันลงให้คริสตจักรเรามันตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้นสมมติมีคนเข้ามาอีกยี่สิบคนพี่จุ๋มก็เออนะเข้าใจเขานะเขาเพิ่งมาใหม่กินเหล้ามายาเขาเป็นสาวเพศสองก็เออให้เข้าใจเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนพยายามเอาเอากาวเนี่ยไปไปต่ออิฐแต่ละก้อนให้มันสูงขึ้น ดังนั้นสิ่งที่ผู้นำต้องทำหรือไม่ใช่ผู้นำอย่างเดียวเหมือนที่น้องเอกทำเนี่ยดีมากน้องเอกอยากให้คนมามาอยู่ในโบสถ์เราสิ่งที่น้องเอกต้องทำก็คือว่าพยายาม นำการปองดอง ช่วยกันไม่ใช่ผู้นำอย่างเดียวคนในคริสตจักรเนี่ยก็ต้องแบบช่วยเหลือกันในการที่จะเอาเอาอิฐหรือว่าคนแต่ละคนเนี่ยมาวางด้วยกัน แล้วก็ลักษณะของอิฐเนี่ยพี่อยากจะสังเกตซึ่งมันเป็นความจริงนะอาจจะไม่ได้ไม่ได้ความรู้แต่พูดไปเป็นการเผยพระวจนะอะไรกันลักษณะของอิฐเนี่ยเวลาอิฐที่วางวางก้อนกันเนี่ยกับอิฐอีกฝั่งนึงเนี่ย อิฐก้อนตรงเนี้ยมันก็จะอยู่ใกล้กับอิฐก้อนที่อยู่ใกล้ๆกันพอจะนึกออกไหม ก็เหมือนคนแต่ละคนในโบสถ์โบสถ์สมมติว่าโบสถ์พันคนเนี่ยเราอาจจะอยู่ในกลุ่มของเราแค่ไม่กี่คน เราไม่สามารถรู้จักคนอื่นๆที่ที่มันไกลเกินไปโบสถ์เมื่อใหญ่ก็เหมือนบ้านที่มันมีอิฐเยอะมากเราไม่สามารถอิฐก้อนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะ ใกล้ชิดกับอิฐอีกก้อนหนึ่งได้ พี่พูดเรื่องนี้เป็นเหมือนศาสนาศาสตร์เรื่องอะไร ก็พูดถึงความเป็นจริงเราไม่สามารถที่จะผูกพันตัวกับทุกๆคนได้ถ้าโบสถ์เราโตแต่ให้เราอยู่ในกลุ่มของเราแล้วก็เหนียวแน่นในกลุ่มของเราและประการที่สองไม่ได้หมายความว่าเราจะสันโดษ อิฐก้อนนั้นไม่ได้อยู่ใกล้กับอิฐอีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วกันเดี๋ยวคนฟังในเว็บไซต์จะไม่เห็นภาพอิฐฝั่งซ้ายของบ้านอิฐฝั่งขวาของบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ใกล้กันก็จริงอยู่เหมือนว่าคนพันคนเนี่ยรู้จักแค่คนบางคนอีกอีกปลายปลายพันเนี่ยเราไม่รู้จักแต่ว่าอิฐก้อนนั้นถามว่ามันต้องรับน้ำหนักเหมือนกันไหม อิฐก้อนนั้นอยู่ในคริสตจักรเดียวกันก็ต้องรับน้ำหนักเหมือนเหมือนกันมันก็ยังต้องผูกพันตัว ซึ่งกันและกันนะครับนี่ก็เผยพี่พี่ไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้นะแต่พระเจ้าให้ให้เผยถ้อยคำนี้ไว้เผื่อว่าบางคนอาจจะไปตีความแล้วก็ประยุกต์ใช้ในทางปฏิบัติได้นะครับก็พูดไว้ก็ขอพระเจ้าอวยพรคนฟังแล้วกันนี่คือเรื่องของช่างผู้ ชำนาญการ แล้วก็เวลาประการสุดท้ายเวลาที่เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับ อยู่ในคริสตจักรเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพอเขามาบวชแล้วจบไม่ใช่เราต้องดูเขาต่อไปทำให้เขาเติบโตเติบโตระดับการเติบโตเนี่ยดูได้สองอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีเรา พี่ก็ปรารถนาที่จะสร้างน้องเอกให้น้องเอกอยู่ได้โดยที่ไม่มีพี่ สมมติว่าพี่อยู่ๆไปประกาศภาคใต้โดนยิงตายน้องเอกก็ต้องอยู่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเติบโตนั้นดูด้วยสองอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถอยู่ได้โดยไม่มีเราสองก็คือเขาสามารถที่จะออกลูกออกหลาน โดยธรรมชาติของคนเนี่ยเมื่อโตก็จะต้องแต่งงานมีลูกใช่ไหมครับก็จะต้องแต่งงานหรือว่าอาจจะหา buddy เพื่อนผู้รับใช้แล้วไปประกาศด้วยกันแล้วก็ออกลูกออกหลานนั้นคนที่เราต้องสร้างเขาให้ไปถึงจุดนั้นก็คือจุดที่ออกลูกออกหลานฝ่ายวิญญาณแล้วก็สามารถอยู่ได้ด้วยตนเอง สิ่งที่ต้องมีในการเปิดคริสตจักร ให้เราเริ่มต้นที่การทรงเรียกและประการที่สองคือเราต้องรักคนเดี๋ยวเราอ่านคติประจำใจนะคติประจำใจ เอาอ่านด้วยกัน เวลาที่เจอคนที่เขาไม่ตอบสนอง เออเจอคนที่เขาไม่ตอบสนองนะครับคติประจำใจ ผมทำสิ่งเหล่านี้ ประกาศออกเลี้ยงดูเพราะผมรักพระองค์ ผมรักพระองค์ และรักพวกเขาตามพระบัญชาของพระองค์ ไม่มีเหตุผลอื่นนอกจากรักพระองค์และรักพวกเขาตามที่พระองค์ได้สั่งไว้ ผมรู้ว่าเหมือนพี่ตัวพี่พูดเองนะ ผมไม่ได้มีการเจิมมาก ข้าพเจ้าไม่ได้มีการเจิมมาก แต่ข้าพเจ้ามีปากที่พอจะพูดได้ข้าพเจ้ามีมือที่พอจะเล่นดนตรีได้ ข้าพเจ้ามี ความรู้ที่พอจะเขียนบทความได้มีเงินไม่ได้มีเยอะมีเงินนิดหน่อยมีรถที่จะพอเป็นปัจจัยในการที่จะออกไปเลี้ยงดูได้ ข้าพระองค์จะใช้สิ่งเหล่านี้รับใช้พระองค์เทออกให้กับพระองค์ ผมรักพระองค์ข้าพเจ้ารักพระองค์ ข้าพระองค์จะทำสิ่งเหล่านี้อย่างไม่หยุดหย่อน แม้ว่าคนจะไม่ตอบสนอง แต่ผมก็จะทำต่อไป ทำจนกว่าจะตาย จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ถ้าเขาตอบสนอง ก็จะเลี้ยงพวกเขาจนโตแล้วถวายให้กับพระเจ้า ถ้าเขาไม่ตอบสนองก็ทำต่อไป เหมือนเพลงที่เมื่อเช้าที่พี่ร้องบอกว่า ขอให้จิตวิญญาณของข้าพระองค์หมดแรงไปในการสรรเสริญ ยุนเขาโดนตีจะตายแล้วแต่เขาก็กระซิบประกาศ ให้เราตั้งใจว่าไม่ว่าคนจะตอบสนองหรือไม่ให้เราประกาศ ข้อความนี้พี่ชอบมากเลย ซาตานอาจจะหยุดขัดขวาง คนหลายๆคนหมายถึงว่าคนที่พี่ประกาศนะพี่รู้สึกเหมือนนั้น ซาตานอาจจะหยุดน้องขวัญฝน โดยใส่ความเจ็บป่วยมาให้โดยใส่งานมาให้ซาตานอาจจะหยุดคนหลายๆคน ไม่ให้มาหาพระเจ้า แต่ไม่ใช่กับเอกแน่ แต่ไม่ใช่กับที่รักและไม่ใช่กับพี่ พูดแบบนี้ไม่ได้พูดแบบอวดตัวเองดีนะแต่มันเป็นคติประจำใจจริงๆซาตานอาจจะหยุดคนหลายๆคนได้แต่ไม่ใช่กับเราเราต้องบอกกับมันแบบนั้น ไม่ใช่กับฉัน หยุดไม่ได้คนอื่นไม่ใช่กับฉัน ถ้าพระเจ้าเรียก วันก่อนที่ที่ที่มีปัญหากันนี่จากเราทะเลาะกันรุนแรงมาก สิ่งที่ความคิดที่พระเจ้าดลใจมาคือว่าคริสตจักรนี้เป็นของพระเจ้า พี่จะนั่งดูซาตานมันจะทำอะไรมันจะขัดขวางได้กี่น้ำ จริงไหม มันจะขัดขวางได้กี่น้ำจะนั่งดูมันมันจะทำอะไรได้แค่ไหนถ้าพระเจ้าตรัสสั่งว่าจงเกิดมันก็ต้องเกิด ในการประกาศนะครับ พี่อยากจะเล่า บางคนอาจจะมีพี่ก็กลัวนะกลัวบางคนจะไปตีความพี่ผิด พี่ไม่ได้ไม่ได้ต้องการอวดตัวเองแต่พี่เล่าเล่าตัวเอง อย่างหนึ่งนะมันเป็นเรื่องจริงในชีวิตที่ทำจริงๆ ประการที่สองคือว่าอยากให้ทำเหมือนเหมือนกันนะ พี่อยากจะบอกว่าพี่เจออะไรมาบ้างในการที่ดูคน โมเสสนั้นเอาไม้เท้าตีหินพี่เข้าใจโมเสสมาก รู้ไหมว่าเวลาพี่เลี้ยงดูลูกแกะ บางคนรับปากจะมา แต่โทรไปอีกที เออผมถือของอยู่กับแฟนที่ ผมยังอยู่กับแฟนอยู่เลย โทรไปเออพี่ว่างไหมครับวันอาทิตย์มาโบสถ์พี่ว่างครับเดี๋ยวผมไปหาพี่กำลังสังสรรค์อยู่กับเพื่อนอยู่เลยอ่ะ แบบเมา พี่ขับรถไป ถึงบ้านนัดกันไว้ล่วงหน้าแล้วพอไปถึงกำลังนั่งคิดเลขในใจอยู่ พระเจ้าเป็นพยานได้พี่เจอแบบนั้นจริงๆในการรับใช้ พี่ไปตามถึงห้องนอน เออยังไม่ตื่นนะยังไม่ไปยังไม่ตื่น พี่ไปตามถึงห้องนอน หรือเหมือนเดิมที่พี่เล่าเอกฟัง พี่ไปเตือนสติเขาแล้วพี่ต้องยกมือไหว้ ขออภัยที่ที่ผมเตือนสติ รู้ไหมว่าการรับใช้ต้องใช้อะไร การรับใช้ต้องใช้อะไร ความรัก ต้องใช้มาก พี่กลับมาร้องไห้พระเจ้าทุกครั้ง ไปแล้วคนโทรเหรออยู่กับแฟนเหรอไม่เป็นไรนะเรื่องของพระเจ้าเป็นเรื่องความสมัครใจ พระเจ้าไม่บังคับให้ใครขึ้นสวรรค์เป็นเรื่องความสมัครใจพี่พี่ไม่บังคับไม่เป็นไรอยู่กับแฟนแล้วกัน เออนั่งเล่นไพ่อยู่เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าผมมาใหม่นะ ความรัก ถามว่าอยากได้การเจิมวางมือรักษาโรคไหมอยากได้แต่พี่รู้สึกพี่ยังไม่ถ่อมใจพอ แต่ไม่ว่าจะมีการเจิมหรือไม่ไม่ว่าจะมีการหายโรคหรือไม่ จะประกาศ ถ้าคนที่เขาเล่นไพ่เขาได้เจอพระเยซูเหมือนพี่ เขาจะไม่เล่นไพ่อีกต่อไป ถ้าคนที่เขาอยู่กับแฟนแล้วเขาคิดว่าอยู่กับแฟนนั้นอร่อยเขาได้เจอพระเยซูหรือมีประสบการณ์เหมือนพี่ถ้าเขาได้รับพระคุณเหมือนที่พี่ได้รับ เขาจะไม่เป็นแบบนั้นพี่ไม่โกรธ เพราะว่าเขาเขาไม่ได้รับเหมือนอย่างพี่ได้รับพี่ปรารถนาให้เขาได้รับเหมือนอย่างพี่ได้รับไม่โกรธตอนแรกพี่โกรธแต่ตอนหลังพี่ไม่โกรธแล้ว อยากให้เขาได้รับ เจอกับพระสิริของพระเจ้าเหมือนที่ได้เจอ ไม่เป็นไร ก็ มาดูต่อนะครับ พระเจ้าอนุญาตให้พี่แต่งงาน มีบางอย่างซ่อนอยู่ในการรับใช้ พี่จะถามน้องเอกอ่านพระคัมภีร์ยังปุ้ยอ่านพระคัมภีร์ไหมคริสตจักรมีรากฐานมาจากครอบครัว พี่เคยเลี้ยงดูลูกลูกแกะเป็นผู้หญิง รับใช้ด้วยการวีนน่ะ ไปตามลูกแกะคือเขายังยังไม่แก่งพอตอนหลังพี่ก็เข้าใจนะเวลาเอาคนไม่รับใช้เนี่ยต้องเอาคนที่โตจริงๆพี่ไปตามหาลูกแกะลูกลูกแกะคนนั้นน่ะ ไม่ยอมรับโทรศัพท์บ้าง เขาวีนใส่พี่เอ้ยนัดนัดทำไมนัดคนแล้วไม่ วีนใส่อ่ะเป็นผู้หญิงนะ เวียงใส่บ้างอะไรบ้าง หรือเจอลูกแกะบางคนไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมกินอาหารหลักของการสร้างคริสตจักรในการประกาศเลี้ยงดูคือใช้หลักของครอบครัว เมื่อเรามีลูกเราทำยังไงกับลูกครับ ลูกกินข้าวยัง ก็เหมือนกันเวลาพี่เลี้ยงดูลูกแกะ น้องขวัญอ่านพระคัมภีร์ยัง เราเช็คดูว่าเขากินอาหารหรือยังกินนมน้ำนมคือพระวจนะของพระเจ้า เราต้องใช้พระวจนะในการที่จะเลี้ยงดูเขาแล้ว ถ้าพี่ไม่แต่งงาน พี่อาจจะพูดถึงมุมที่พี่จุ๋มอ่อนแอเนี่ยเรื่องแต่สำหรับพี่พี่ขอบคุณพระเจ้าเพราะถ้าไม่มีพี่จุ๋มเนี่ยพี่ไม่สามารถเลี้ยงดูผู้หญิงหรือไม่เข้าใจหลายๆคน พี่เข้าใจว่าเออทำไมพี่จุ๋มถึงเป็นแบบนี้ พอพี่เข้าใจพี่จุ๋มพี่จึงเข้าใจลูกแกะที่เป็นผู้หญิงหลายคนทำไมเขาถึงวีนเขาถึงอะไรแล้วแต่ นั้นถ้าปกครองครอบครัวได้ก็จะปกครองคริสตจักรได้ ในการเลี้ยงดูคนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเจาะรายละเอียดในกันก็เดี๋ยวจะจบไว้แค่นี้นะครับจบทิ้งท้ายไว้ที่ว่าพื้นฐานของทำคริสตจักรก็คือการเลี้ยงดูครอบครัวเราต้องให้น้ำนมเหมือนเด็กเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดว่าเด็กแกะหรือสาวกเนี่ยเหมือนมีลูกแกะบางคนมีนิสัยเสียทำไมครับก็ต้องไปทำความสะอาดไปเตือนไปคอยหนุนใจก็เหมือนไปเก็บสิ่งสกปรกที่อยู่ในตัวเขามันจะมีรายละเอียดเรื่องพวกนี้ซึ่งค่อยมาแบ่งปันครั้งที่สองนะครับแต่ว่าก่อนที่จะจบอยากจะพูดถึงอันนี้ทิ้งท้ายไว้นิดนึง วันนี้เป็นแค่ปูพื้นฐานเท่านั้น เวลาที่เราประกาศนะครับกับคนใหม่สิ่งที่มันจะต้องการทำนะครับจะมีหลักๆแล้วก็จะมีอยู่สามอย่างเท่าที่พี่สังเกตก็คือว่ามันจะมีการรบกวนเข้ามาเกี่ยวข้องทันทีที่คนอ่านพระคัมภีร์ทันทีที่คนมาโบสถ์กลับไปนะครับเขาจะเจอพวกผีมาก่อกวนอาจจะเป็นผีอำมาอยู่บนหัวเตียงบ้างอะไรบ้างซึ่งก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยเจอ นั่นคือประการแรกที่มันจะมารซาตานมันจะขัดขวาง นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยก็กลัวแล้วก็หลงหายไปเลยนะครับมันจะมีตัวอย่างน้องคนนึง เดี๋ยวค่อยเล่าดีกว่าเนื้อหาเรื่องนี้มันจะเป็นอยู่ในส่วนของมิติฝ่ายวิญญาณเดี๋ยวเนื้อหามันจะโยงกันไปจริงๆแล้วพระคัมภีร์ทุกข้อทุกตอนมันจะโยงโยงกันอ่าสรุปสั้นๆตรงนี้คือว่าเขาจะถูกรบกวนจากผีวิญญาณชั่วในการที่จะเข้ามาก่อกวนทำให้เขาเจ็บป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ประการที่สองเขาจะถูกเบี่ยงเบนอาจจะเป็นแฟนปกติก็ไม่เท่าไหร่แต่พอมาโบสถ์แฟนแบบ ทะเลาะบ้าง นำให้ทะเลาะบ้างอะไรบ้างครับแล้วก็การอวยพรทางด้านการเงินด้านหนึ่งบางคนก่อนมาโบสถ์ก็ก็ปกติแต่พอชวนมาโบสถ์ปั๊บอยู่ๆของขายได้ไปเลยขายของเลย หรือขายของปกติพอมาโบสถ์ปั๊บของขายไม่ได้โอ้ต้องขายของมันจะมีสองด้าน ในเวลาปกติเนี่ยถ้าอยู่ๆพระเจ้าอวยพรมากคือคือมารซาตานมันก็ใช้เนี่ยขาดขาดเกินเกินอวยพรมากเขาก็ไปขายของแล้วไม่มาโบสถ์แล้วมันจะมีสิ่งเหล่านี้ในการมามาดึงทำให้เขานั้นแบบมาแล้วอาทิตย์นึงเออหายไปอีกแล้วอาทิตย์นึงหายไปมีแฟนบ้างมีเงินบ้างมีสารพัดที่จะถูกดึงมีเรื่องผีวิญญาณชั่วที่ก่อกวนบ้างแล้วก็ประการที่สามประการที่สามนี้บ่อยมาก จะมีคำเบาๆมาพูด ดีเหรอไปคริสตจักรดีเหรอพระเจ้าช่วยแกได้จริงเหรอจะมีคำพูดมามารซาตานมันก็จะใช้คน เจอเพื่อนเยอะมากเลยสารพัดอย่าไปเลยเป็นคริสเตียนอะไรเงี้ยคริสเตียนไม่ดีอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ยเต็มไปหมดเลย ที่รักเป็นพยานให้ฟังว่า ไปตามลูกแกะวันวันที่มาโบสถ์ก็ดีๆอยู่พอหลังจากกลับโบสถ์ ป่วยมาเป็นอาทิตย์ทำให้อาทิตย์นี้ไม่มามาโบสถ์ไม่ได้ ครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นกิจการของซาตานแหละถ้า ถ้าเราหยุดคิดนิดนึงมันจะมีคำว่าเนี่ยในในในหน้าเห็นไหมเอ๊ะ คำนี้ เหมือนน้องเอกบอกทำไมพี่วันเสาร์ชอบมีเรื่องตลอดเลย เอ๊ะ มันมันผิดปกตินะป่วยบ้างเจอทะเลาะกับแฟนบ้างแบบไม่มีอารมณ์บ้างอะไรผู้สารพัดสารเพที่จะขัดขวางถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้เราจะไม่ไม่ตังหงิดตังหงิดเลยครับนี่ก็เป็นกิจการของมารซาตานตามที่อุปมาเรื่องผู้หวานที่มารซาตานนั้นก็พยายามฉกฉวยฉกชิงไปแล้วก็ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดเรื่องของการรับใช้ส่วนใหญ่คำเทศพี่ที่เอกฟังมาส่วนใหญ่เป็นเรื่องของชีวิต สามีภรรยาเรื่องของความฝันแต่ว่าจะมีคำสอนเกี่ยวกับงานรับใช้อีกเยอะเลย ครับก็อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาขอพระองค์อวยพรหลายคนที่โดนมารซาตานขัดขวางขอพระเจ้าทรงเจิมข้าพระองค์ด้วยพระเจ้าให้ข้าพระองค์นั้นเป็นไปตามคำสอนของพระเจ้าอย่าให้ข้าพระองค์นั้นสอนแต่ข้าพระองค์ไม่ทำแต่ให้ข้าพระองค์นั้นสอนและทำตามคำสอนที่พระเจ้าทรงดลใจอยู่ขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรแห่งนี้และคริสตจักรอีกมากมายไม่เป็นคริสตจักรตามบ้านที่อาจารย์สินชัยหรือหลายๆคนที่กำลังทำอยู่หรือคริสตจักรเมกะเชิร์ชที่คริสตจักรใหญ่ที่เขาจะใช้ของประทานขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคริสตจักรตามน้ำพระทัยที่พระเจ้าตั้งไว้สำหรับเขาทุกๆคริสตจักรนั้นเป็นของพระเจ้าพระเจ้าอวยพรคริสตจักรทุกๆที่รวมถึงคริสตจักรของเราด้วยเพราะเราเป็นคริสตจักรเดียวคือขององค์พระเยซูคริสต์และขอให้ผู้นำทุกๆคนนั้นมีหัวใจเด็ดเดี่ยวในการที่จะยืนหยัดมั่นคงขอให้เขานั้นรับใช้พระเจ้าด้วยความรักไม่มองไม่เปรียบเทียบว่าคนอื่นจะเป็นยังไงแต่อยู่ในลู่วิ่งของตนเองขอพระเจ้าทรงเจิมเหนือคำอธิษฐานนี้ให้เกิดผลเหมือนที่พระเจ้าตรัสในปฐมกาลว่าจงเกิดขึ้นขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน